ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่าที่ลานหน้าหลวงพ่อพระพุทธทวารวดีศรีปราจีน
ปรารภเป็นอันเป็นมงคลยิ่งคุณสมเด็จ
พระนาคปกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
วันตุเต วิปติปฏิภาหายะ
ขนาดหน้าตักกว้างกว่า
สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังรูตม
14เมตร 90 เซนติเมตร สูง 34 เมตร บนวนพุทธอุทยานน้ำตกเขาอีโต้ ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี
เป็นนามพระราชทานจาก
ได้จัดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์
กรมสมเด็จพระเทพ
ดาวนพเคราะห์
และพระองค์ก็ได้พระราชทาน
พร้อมบวงสรวง โดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือเจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมเกจิดังทั้งจังหวัดปราจีนบุรี พระสงฆ์รวม 250 รูป ที่กำลังออกเดินธุดงค์เท้าเปล่า จากตัวเมืองปราจีนบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีจุด
เพื่อไปเวียนเทียนรอบรอยพระพุทธบาทคู่ยุคทวารวดี
เทียนเทพพระจันทร์สีขาว
อายุมากกว่า
เขียว
1,500 ปี ในเทศกาลมาฆปูรมีศรีปราจีน
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านขจิ
ที่โบราณสถาน
การจุด
วัดสะมรกต
เจริญพระพุทธมนต์
อำเภอศรีมโหสถ มาสวดเจริญพุทธมนต์สวด
ขอเรียนเชิญท่านกิตรา
นพเคราะห์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดปราจีนบุรีและชาวไทยทั่วประเทศ
วงชุติมา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
พร้อมการเกิดปรากฏการณ์
จงมีเทวานุพุทธบันดาลให้มนุเร
ดาวศุกร์เคียงดาวพฤหัสบดี มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทางทิศตะวันตก
วิชาแสวงหาโอการวดีศรีปราจีนศรีทองโลกนาถ
บริเวณกลุ่มดาวปลาคู่ หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
พระ
จนถึงเวลา 20 นาฬิกา โดยมองเห็นดาวพฤหัสบดีปรากฏอยู่เหนือดาวศุกร์
ราชสีทอง ท่องเที่ยวจึงเสด็จมายังเมืองอุตรนามแต่งสังเวย
ห่างประมาณ 0.8 องศา ที่เกิดขึ้นในวันแรกนี้
วิจิตแต่งตะการของขหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เรายานา
และพระจันทร์ข้างขึ้น ในวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ก่อนวันมาฆบูชา มีนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนางสาวจิตตาพรหมชุติมาอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีท่ามกลางพุทธศาสนิกชนกว่า 1,000 คนที่พร้อมใจใส่ชุดขาวถวายเป็นพุทธบูชา โดยพร้อมปรากฏการณ์ ดาวศุกร์เคียงดาวพฤหัสบดีที่มองเห็นด้วยตาเปล่านี้ ในวันนี้อีกต่อไปในวันที่
ห้าตนจึงประสูติขึ้นเป็นองค์พระจันทร์
2 มีนาคม
ผู้มีฤทธิ์ขี่ม้าทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศาพระท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรากุรุทวีป
ดาวศุกร์จะเปลี่ยนตำแหน่ง มาปรากฏเคียงดาวพฤหัสบดีห่างกันประมาณ 0.6 องศา และในวันที่ 3 มีนาคม ดาวศุกร์จะปรากฏอยู่เหนือดาวพฤหัสบดีห่างกันประมาณ 1.4 องศา และค่อยๆทำมุมห่างออกจากกันมากขึ้นหลังจากนี้ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีกล่าวว่าพิธีสวดเจริญพุทธมนต์สวดดาวนพเคราะห์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดปราจีนบุรีและชาวไทยทั่วประเทศ
ขึ้นเป็นองค์พระจันทร์ ผู้มีฤทธิ์ขี่ม้าทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศาพระท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรากุรุทวีป
โดย หลวงพ่อพุทธวารวดีศรีปราจีน พระนาคปก ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนี้ สร้างตามแบบพระนาคปรก ศิลปะทวารวดีที่อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 ได้มาจากโบราณสถานหมายเลข 5 นอกเมืองศรีมโหสถ อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรี โดยพระพุทธรูปองค์นี้ได้สร้างขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของส่วนราชการและพี่น้อง
สอนสถานหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศล ถวายองค์สมเด็จพระเทพ กรมสมเด็จพระเทพ
พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ
ในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ
เพื่อเฉลิมฉลอง
60 พรรษาหรือ 5 รอบ
พระเกียรติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
และก็พุทธมณฑลของกรมสมเด็จพระเทพ
พระนางในขณะนั้น
ก็อยู่เทือกเขาอีโต้ณวันนี้เทือกเขาธรรมชาติ
ในโอ
ที่เหมือนว่ามาพักผ่อน แต่ที่เก่าที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี และมีขนาดเท่ากัน2 องค์ องค์หนึ่งก็สวยงามอยู่ในมิวเซียม อีกองค์หนึ่งก็ อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง เพราะชอบไปต่างประเทศ คือชาวต่างชาติ อเมริกายุโรปจะมา ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็มี แต่ท่านทั้งหลายเห็นด้วยไหมว่ามันใหญ่ที่สุดในประเทศ ก็อย่าเพิ่งตกอกถ้าดูแบบอารยธรรมและกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นกิจกรรมเจริญสวดนพเคราะห์ก่อนถึงเทศกาลมาฆบูรมีศรีปราจีนบุรีครั้งที่ 37 มานิสนับบุญรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ